ใส่เสียกับมันใส่เทียมเดียวกันอีก
อย่าเกียงกันนะงอหมาน
ไปแล้วครับน้องเริ่มลงก้อนหมูครับ
ร้อง ร้อง ร้องเตี้ย
อีหยัง ตกน้ำเตี้ย
ฉันมาทำอะไรที่นี่ ฉันมาทำอะไรที่นี่
ไปแล้วครับ งานเพื่อนก่อนโบราณ
มามา เฮ้ยวันพระวิ่งหนเดียวดอกหน้า
ทีมงาน สามพี่น้องเพิ่นครับ
สามสลึงขาดสลึงหนึ่งครับ
Nick ซ่าชาแนลชีวิตแบบไทบ้าน